สแน็คนี่ถ้าให้รีวิวนี่คือเป็นเด็กที่แบบโคตรน่ารักเลยนะ
เป็นลูกของดิฉันเอง
เป็นเด็กน่ารักมากเลยอะเป็นเด็กที่
เก่ง
เออมันเก่งอะ
มันเป็นเด็กมหัศจรรย์นะ
แต่เก่งก็ไม่สู้กับการที่เวลาทำงานกับผู้ใหญ่อะสิ่งที่พี่ฟ้าชอบสังเกตคือพี่ฟ้าชอบเด็กที่มีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะรู้กาลเทศะอ่อนน้อมถ่อมตนอะแล้วสแน็คเป็นเด็กที่
ใช่
เป็นเด็กที่ยังไงก็ได้ พี่ฟ้ายังไงก็ได้ แบบ ทำงานด้วยง่ายสบายใจ แล้วเวลาแบบเราเราสัมผัสได้ถึงความจริงใจของสแน็คจริงๆนะเรารู้สึกว่าเขาไม่เคยคิดที่อยากจะแบบว่า อยากจะแบบแข่งกับใครอ่ะคือดูเป็นคนที่จริงใจซื่อๆมันเลยทำให้ เราเอ็นดูเขาเป็นพิเศษตรงที่ เหมือนเห็นสแน็คแล้วเห็นตัวเองแบบ ก็เป็นเด็กต่างจังหวัดตัวเล็กๆคนนึงคือมาทำตามความฝันของตัวเองแค่นั้นเองอ่ะ คืออยากเหตุผลคือแค่อยากให้แบบตัวเองแล้วก็ครอบครัวสบายอยาก compete ในสิ่งที่ เขาเรียกว่า ประสบความสำเร็จจริงๆ เราก็จะบอกน้องว่า ให้ดูวันเนี้ยวันคอนเสิร์ตให้ดูวันเนี้ยแล้วเก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจว่าสักวันหนึ่งหนูก็จะต้องมีแบบนี้ แค่หนูต้องพยายามแล้วก็ ทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจกับมันให้มากๆอย่าละแล้วก็อย่าถอย แล้วพี่ฟ้าก็เชื่อว่าสแน็คยังไปได้ไกลอีกเพราะว่าเพลงเดี่ยวของสแน็คก็ ติดหูอยู่นะ นะ baby โอเค เดเด baby something ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะน้องน่ารักจริงๆน้องน่ารักจริงๆเป็นคน feel สไตล์คล้ายๆกันด้วยชอบกินอาหารแบบเดียวกันลุยๆแบบเดียวกัน
นางไม่แย่งซีนเนาะ
นางเป็นคนน่ารักน่ารักจริงๆ อยากให้ทุกคนเปิดใจให้กับสแน็คเยอะ
นางนางรู้ว่านางมีจุดอ่อนอะไรนางก็กลับไปทำการบ้าน
ๆอืม
ทำอะไรมานางไม่เป็นภาระใครอ่ะ ทำงานด้วยง่าย น่ารัก เหมาะสม
คือหนึ่งสิ่งที่ชอบตรงที่ว่าอย่างเพลง Never Enough เนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นน่ะอาจจะรู้สึกว่าแบบถ้าร้องไม่ได้อ่ะก็จะคือจะแจ้งเลยว่าแบบเออ เพลงนี้หนูร้องไม่ได้ค่ะหรืออะไรเงี้ยแต่เพลงเนี้ยคือจริงๆตอนแรกน้องอ่ะร้องไม่ได้แต่น้องไม่ปฏิเสธน้องเลือกที่จะแบบ ครูก้อยสอนหนูหน่อยคือโอเคเขามอบหมายเพลงนี้มาหนูก็จะร้องให้ได้ใจมันสู้อ่ะเด็กคนนี้มันใจสู้อ่ะ <laughs> ก็เลยแบบเออมาถ้ามึงร้องได้กูก็จะร้องด้วยเพลงนี้เพราะตอนแรกพี่ฟ้าก็แบบเห็นเพลงแล้วก็สแน็คเอาจริงเอาจริงไหมถ้าสมมติเราสองคนไม่ไหวเราบอกครูได้นะเว้ยเราบอกครูได้ว่าเราจะเปลี่ยนเพลงเราไม่ร้องเพลงนี้อะไรเงี้ยแต่น้องมันแบบได้พี่ฟ้า ได้ แบบ มันก็ดูก็รู้ว่าน้องมันเครียดอะแต่มันก็แบบเออสู้อะชอบความใจสู้ของเด็กคนนี้ ก็เป็นเด็กที่มีศักยภาพคนหนึ่งนะคะลองเปิดใจให้น้องดูเราจะรู้ว่า มันก็เด็กคนนี้มันก็ มันก็น่าค้นหาอีกหนึ่งคนมีเสน่ห์